สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่อง Variety Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายนะวันนี้ผมจะมีโครงการดีๆกับช่อง Variety Channel นะครับที่อยู่คู่กับคุณผู้ชมมาตลอด1ปีที่ผ่านมานะ1ปีที่ผ่านมานี้ผมไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ ก็ ผมมีโครงการดีๆที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคนนะ กับโครงการ ทำเองคิดเอง ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีแนวคิดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ก็คือโครงการชื่อว่าโครงการ Variety Channel ปันสุขครั้งที่ 1 นะครับโครงการนี้หมายถึงอะไรโครงการนี้จะพาคุณผู้ชมไปเป็นจิตอาสาไปทำความดีกันนะ การทำความดีตรงนี้นะก็คือเราจะพาคุณผู้ชมนะไปทำความดีที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยากันนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไป คอยดูแลเด็กๆที่นู่นตลอด3วันเลยเดี๋ยวนะวันที่9 10 11 3วันนะ3วันนี้นะเราจะอยู่ที่นู่น ตั้งแต่วันที่9 10 11นะโครงการนี้นะผมเริ่มต้นด้วย จิตศรัทธาและบริสุทธิ์นะแล้วก็ จิตใจอันแน่วแน่นะครับที่ผมอยากจะทำมันนะ ก็ถือว่าภารกิจนี้อาจจะเป็นภารกิจที่ ประสบความสำเร็จขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าครั้งที่แล้วผมจะตั้งใจจะทำแล้วแต่ว่า มันล้มเหลวแต่ครั้งนี้ผมจะไม่ให้มันล้มเหลวอีกนะขอให้มันเติบโตขึ้นแบบ professional เลยนะ ผมอยากให้ภารกิจนี้มันแข็งแรงแล้วก็เติบโตขึ้น ภารกิจนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนอกจากค่าเดินทางของผมเองไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีงบประมาณใดๆเราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจพื้นที่ตรงนั้นการทำความดีของเราอยู่ที่นั่นหมดแล้วเจอกันครับวันที่9 10 11 10 11ตลอด3วันเลยนะ3วันนี้เจอกันเลยนะ คลิปวิดีโอจะลง หลังจากที่ทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว แล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับ